เฮ้โอ้ชิงอย่างนั้นเหรอหมาอีคุณ เจ้ามันเป็นเดรัจฉานยิ่งกว่าเดรัจฉาน ทั้งยังเป็นกากเดนยิ่งกว่ากากเดน การกระทำของเจ้ากลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดาคงเป็นไปไม่ได้แล้ว ท่านผู้นำตระกูลหลี่ คราวนี้ท่านรู้หรือยังว่าตัวตนที่แท้จริงของน้องชายของท่านเป็นยังไง เออข้า ฮ่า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 เจ้าเด็กเหลือขอ เจ้าคงจะมีเคล็ดวิชาบางอย่างที่จะหลบหนีหูตาของข้าได้ แต่ในเมื่อเจ้าปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว เจ้าจะไม่มีทางหนีไปจากเงื้อมือของข้าได้แล้ว หนีอย่างนั้นเหรอ เหตุใดข้าจะต้องหนีด้วยเล่า ในเมื่อข้าอยู่ต่อหน้ากับคนที่ข้าสามารถสังหารได้อย่างง่ายดาย เมื่อเป็นเช่นนี้จะมีความจำเป็นใดที่ข้าจะต้องหลบหนีด้วยเล่า ด้วยระดับพลังของเจ้าจะมาทำอะไรพวกข้าได้ พูดมาได้น่าไม่อายจริงๆเลย เหิม เอ๊ะเอ๋อะไรกันหลี่ชานจะไม่ต้องถามว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นมายังไงกันแน่ เอิม อะไรกัน เจ้าเด็กเหลือขอเลิกแสดงเล่ห์กลได้แล้ว หากเจ้าอยากจะตายนัก ข้าจะทำให้มันเป็นจริงเอง เอานี่ไปซะ เคล็ดวิชาเสือดาบพิโรธ เออแย่แล้ว นั่นคือเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เคล็ดวิชาเสือดาบพิโรธนี่ เหอ เออสวรรค์ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เออผู้มีพระคุณอูฉิง ท่านทำได้ยังไงหรอ เจ้า เจ้า เจ้าใช้วิธีการใดกันแน่ เจ้าไม่รู้อย่างนั้นหรอ ข้าก็นึกว่าเจ้าจะฉลาดที่แท้จริงก็เป็นคนที่โง่เขลาคนหนึ่งเท่านั้น ช่างเป็นค่ายกลที่ทรงพลังยิ่งนัก เจ้าสามารถควบคุมมันได้ยังไงกัน เจ้าเป็นใครกันแน่ ก็ข้าบอกไปแล้วว่าเจ้ามันโง่ แล้วเจ้าก็โง่ของแท้ เจ้ายังไม่เห็นอีกอย่างนั้นหรอ ว่ามันเป็นกุญแจที่ให้พลังกับข้าในการควบคุมค่ายกลนี้ เจ้าคนหน้าไม่อาย ก็ใช้สิ่งที่บรรพชนของตระกูลหมาทิ้งเอาไว้ในการต่อสู้กับข้าอย่างนั้นเหรอหน้าไม่อายอย่างนั้นเหรอ เจ้ามีสิทธิ์ด่าคนอื่นว่าหน้าไม่อายด้วยอย่างนั้นเหรอ ข้าจะบอกเจ้าตามตรง สาเหตุที่ข้าควบคุมค่ายกลนี้ได้ก็ต้องขอบคุณเจ้าเช่นกัน หากไม่ใช่เพราะว่าความโอหังของเจ้า ผู้อาวุโสของเฉียงคงไม่บอกวิธีการควบคุมค่ายกลนี้ให้กับข้าแน่นอน เจ้าจงตายไปซะ วันนี้ข้าจะลบล้างตัวตนที่น่ารังเกียจของเจ้าแทนบรรพชนของเจ้าเอง อ้า เออแย่แล้ว รีบหนีเร็วเข้า แม้แต่ท่านผู้นำตระกูลก็ยังถูกมันสังหารจนตาย แล้วพวกเราจะอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้ยังไงกันเล่า จงฟังคำสั่งของข้า ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป แต่ว่ามีเพียงแค่พวกเจ้าสองคนที่ห้ามออกไปไหน เพราะสิ่งที่ข้าเกลียดที่สุดคือการทรยศหักหลังพวกพ้อง ดังนั้นพวกเจ้าจะต้องตาย พวกเจ้าไม่ต้องไปกลัวมัน มันอยู่เพียงแค่ระดับเหนือยุทธห้องที่แปดเท่านั้น หากลากมันออกมาจากค่ายกลนั้นได้ การจัดการกับมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ขอเพียงแค่พวกเราร่วมมือกันเท่านั้นเอง เจ้าดูถูกพลังของข้ามากเกินไปแล้ว เออเฮ้ แม้ว่าข้าจะอยู่ในระดับเหนือยุทธห้องที่แปด แต่เจ้าก็ยังไม่คู่ควรที่จะป่ามือกับข้า เฮ้อหน่อย เจ้าเด็กเหลือขอ ข้าจะฆ่าเจ้า หากเจ้าอยากตายนัก ข้าจะมอบมันให้เจ้าเดี๋ยวนี้แหละ